เนี่ย
ได้อะไรมา บอก อิหยังอันนั้น หัวเสือ
นะ
เบียร์บ่ <laughs> หัวเสือเฮ้ยก็เดี๋ยวเบียร์เห็นแต่หัว
ไม่แสง
สอดแสงอยู่ใน วันนี้จะไปไหน
จะไปปักสอง
วันนี้จะเข้าในเมืองนะทุกคน สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุกูสุคนพี่น้องจ๋าสบายดีตอน สวยๆจักหน่อยพี่น้อง
เดี๋ยว
สิไปเอาหยัง
ไปเอาบัตร
บัตรอิหยัง
บัตรเชิญ
สบายดีนะติ
ลืม เอาไหม
อ้าว
เอางาม
หน้าตาขาวเว้ย
ๆอกแป้งไงนะ ทาครีมลายๆใช่ไหมปะ
ลดหุ่นบ่ คือจ่อยแท้
รถหุ่นให้กระตุยกว่ากัน
จักโล
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า ข่อยเก้าสิบผู้หาเจ้า นางได้อันนี้มาให้บ่แป๊บพี่น้อง
บ่ได้เต็มแก๊สเลยเอาน้ำยา
จักขวดนี่เนี่ย
ก็คือหกเลย แก๊สหนึ่งมันจะมีสิบสอง
ไอ้กุย คือบ่มาแก๊สหนึ่งโลด
เวลาเอาไปกินแล้วบ่ให้
จ่ายเงินแล้วอะไรเนี่ย
ได้แล้ว
กินน้ำอย่างอื่นบ่ได้พี่น้องกินได้แต่น้ำหัวเสือ กินน้ำอย่างอื่นเนี่ย เทื่อใดท้องอืดเทื่อนั้นกระเพาะบ่ดี หัวเสือเป็นน้ำที่สะอาดพี่น้อง
เจ้าคือบ่ซองกินน้ำอเมซิน
เบอร์หนึ่งเอ่อ ของลาว น้ำหยัง
อเมซิน
อเมซินแบบใด
สีขวดสีขาว
เป็นขวดสีฟ้า
สีขาว
ตัวใดวะ ตัวอัน
หอนหอน
แบบใดวะมันเป็นแก๊สแก๊สละเท่าไหร่ เป็นแก๊สบ่
เป็นแก๊สเป็นแพ็คเป็นหยังก็บ่ได้ต่างกัน
แต่ว่าหัวเสือก็ กินก็บ่ได้แพ้ท้องนะพี่น้อง บ่ได้แพ้กระเพาะ แต่ว่าคันกินน้ำพวกอ่ะ อันนี้ น้ำสางน้ำอันนี้เฮาน่ะกินบ่ได้ พวกน้ำอนามัยตามบ้านนี่กินบ่ได้ ก็บ่แม่นว่าเว้าว่าอันนั้นดอกพี่น้องแต่ว่ากินแล้วมันแบบว่ากระเพาะเราบ่ดีแล้วกินแล้วมันอืด แต่ว่าคันกินน้ำหัวเสือก็ไคแน่ กินน้ำเบิดมื้อละลิตรตามหมอบอก ปาดคือหน้าขาวแท้วะ
หน้ามนต์บ่
สิไปเอาหยังเกาะ
สิไปเอาบัตรเชิญ
สิไปเอาบัตรเชิญบัตรเชิญออกแล้วพี่น้อง จักซอง
สองร้อยปลาย
อยู่อ่าร้านเก่าร้านเดิมหั้นแหละพี่น้องอยู่ ร้านลอดดี้บ่อนเราไปสั่งอ่าเครื่องนั่นล่ะ ไปบ่อนเราไปลองเสื้อ
ข้อยไปลองอีกมื้อนะ สมมุติบ่อยากหุงข้อยจะคุย
เป็นจั่งใด เลาแปลงให้อยู่
แปลงแล้ว
ของข้อยเด้ซะ
แปลงแล้วแล้ว
แปลงแล้วแล้วพี่น้องมีแต่รอแต่มื้องานอันนี้สิไปเอาบัตรเชิญมาให้ แขก ก็เลยสิเข้าตลาดเลยไปหาซื้อแนวกิน เที่ยง สิซื้อหน่อไม้ลงมาแกงเที่ยงพี่น้อง ขึ้นเลยบัดนี้ เจ้
สวย
อืมเจ้สิพาเข้าในเมืองมื้อนี้
อืม อย่ามาว่า มีแต่เจี๊ย
เจ้ก็สิว่าเจี้ย แดดแล้วพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยสิขึ้น มื้อนี้อากาศโคตรร้อนเลย ช่วงนี้เป็นช่วงอ่าหน้าร้อน สิขึ้นไปเอาบัตรเชิญพี่น้อง เพราะว่าใกล้งานแล้ว เตรียมไว้แต่เนิ่นๆเมื่อวานนี้ก็ไปซื้องัว
ซื้อมาจ้ะ
อยู่ในห้อยปัง มื้อนี้ก็สิไปเอา ของที่สั่งไว้
มาสุดท้าย
แล้วก็อิหยังหลายๆอย่างหั้นแหละพี่น้องยังบ่ทันได้ครบดอก ใกล้ฮอดมื้อพู้นล่ะแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมไว้นำบ่ได้หยังก็ต้องเตรียมไว้นำเตรียมไว้นำ เตรียมไว้ทีละอย่างทีละอย่าง พอฮอดมื้อมันจั่งบ่ยาก โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พู้นล่ะอยู่ในเมืองปากช่อง
ไม่
ว่าสิได้หยังแหน่มื้อนี้ ขึ้นกับ น้องสาวคนสวย
สวยสวย
คนนอนตื่นสวย
บ้าตื่นแต่เช้าอยู่
แวะแลกเงินก่อนพี่น้อง ได้เท่าไหร่
ล้านสามแสนสี่พันกีบ
แลกเท่าไหร่
สองพัน
เรท
ห้าสิบ ห้าสิบ โอ้ย
อย่าไปติล่ะ
หกสิบ ห้าพัน กับสองร้อยกีบ
แต่ว่า พันหนึ่งนะหกแสนหกแสนปลายบ่ เปลี่ยน
หกแสนห้าสิบสองพัน
เปลี่ยนสองพันบาทพี่น้อง เงินล้านกว่าเข้าตลาดคราวเดียวเบิด นี่แหละพี่น้องขึ้นมาตลาดปากช่องน่ะคัน อันนี้เราต้องได้แลกเงินก่อน เพราะว่า เราไปใช้เงินบาทนะมันเขาเจ้าที่ให้ต่ำอยู่ในในตลาด ต้องได้แลกเอาปะ ขึ้นมาฮอดแล้วพี่น้องหลังจากที่เราอ่าแลกเงินอยู่ร้านแลกเปลี่ยนแล้ว
อืมมาเอาบัตร
มื้อนี้เราสิตูดสาวรัตน์พี่น้อง
เด้อ
วันนี้เราจะตูดแฟนนะทุกคน นางแลกเงินมา
เป็นล้าน
ตั้งเป็นล้านเราก็สิขอตูดแหน่จักหน่อย สบายดี
จ้าสบายดีจ้าสองสองร้อยสอง
เราบอกไปเลาะบ้าน
สองร้อยสิบสอง
เอาไปส่งไว้แล้ว
ที่มาในนี้ก็คือพี่น้องมาเอาอ่าซองบัตรเชิญ
ต้องบัตรเตือนมืองานจ้า
เพิ่นเฮ็ดให้แล้วแล้ว
สองร้อยสิบสองเลยงาม
ชุดก็แล้วแล้วบ่
แม่แล้วแล้ว มาลองดูจะบ่าวมาลองจะบ่าวมาลอง
ชุดก็แล้วแล้วพี่น้อง
ลองให้อัน เอฟ ซี ดูสิล้านหกสิบพัน
ล้านหกสิบพันจักซองเนี่ยนะ
สองหนึ่งเออล้านห้าสิบก็ได้เอามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออเดี๋ยว
ล้านล้าน ล้านเอ็ด เป็นล้านเลยนะทุกคน
เออ
จ่ายค่าบัตรเชิญพี่น้อง เป็นล้าน
เป็นล้าน
ก็ตกอยู่สองพันกว่าบาท
ล้านหก แม่นแม่น
ถ้าเป็นเงินไทยพี่น้อง
บ่ฮอดบ่ฮอดสองพัน
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
เออบ่ฮอด
นี่สองพันน่ะเหลือพอ
เอออันไหนสองพันเพิ่นแจกเงินสองพันบ่
เออ แม่น
มาจะบ่าวมาลองดูมาลองเบิ่ง
เดี๋ยวสิเข้าไปลองเบิ่งชุดพร้อมพี่น้อง
เจ้าสาวจะลองในมื้อนั้นนะ เออลองเลยเนาะบอกที่มาลองหลายอยู่อะ
บัตรเชิญน่ะจักวะจักซอง
สองร้อยสิบสองซอง
บัตรเชิญสองร้อยสิบสองซองนะทุกคน แล้วก็สิมาลองเบิ่งอ่าชุดนำเพิ่นอีก เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นแปลงชุดให้เดะ
เอาให้เจ้าสาวถือให้ เอฟ ซี เบิ่งดูเอาสูตรเพิ่นนี่นี่
ชุดคือแล้วแล้วพี่น้อง เพิ่นอันนั้นให้เรียบร้อย
สปาให้เรียบร้อยจ้าแป้งให้นี่โทนสีตะกั่วฟ้าเด้ออ่ะ
โดย
เอาลองลองเสร็จได้ป่ะ
ลองแต่เสียวเดี๋ยวมาลองอยู่พี่ก็ได้
เออ เออเอาไปพูดถ่ายถ่ายไปเลยเออเห็นสตูสตูก็โฮกโฮกเลยนะพัฒนาสบายดี
เอาก่อนก็ได้เดี๋ยวเปิดรถนี่พี่น้องสุดเจ้าบ่าวเอ้าคือเป็นหน่อยเพิ่นพับแขนเขาเพิ่นพับเอาแขนเพิ่นเอาแขนเขาเดี๋ยวแป๊บสิลองเบิ่งพี่น้องว่าสิคือบ่โอ้ยหมวกก็บ่ได้ถอดคือคับแท้ซะบ่
ข้าวโพดบ่
ก็ว่ามันคับโพดเดะ
ให้เราเอาออกให้ไหม
มื้อนั้นเราวัดให้เราอยู่บ่วะก็ว่ามันจะคับโพดเดะ
ข้อยว่ามื้อนั้นน่ะพอดีแล้วมีแต่เอาขึ้นซื่อๆก็ได้บ่ต้องเอาเข้าก็ได้ ตุ้ยจะได้แฮงใส่เสื้อฮัด
<laughs> แขนมันคือเป็นจังซี่วะเป็นไร
มันฮัดโพดให้เลาเอาออกให้
คอมันอยากน้อยโพดบ่จ๊ะ
อือ แขนมันก็เอาออก
น่ะตัวนี้มันขึ้นโพดแขนก็เอาจักหน่อยนะบ่ได้มันเขินนะเดี๋ยวสิเว้ากับเราใหม่พี่น้องมันอนาโพดนะเห็นบ่ไม่ว่าเวลายืดน่ะมันขึ้นโพด
ระวังมันแตกเด้อ
มันเล่าข่าวร้ายโพดพี่น้องนั่นมื้อนั้นน่ะพอดีอยู่หากแต่ว่ามันบ่พอดีแต่แขนตัวนี้น่ะได้อยู่
แตกแยก
แม่นแต่ในบัดนี้เขินจังแย่งอีกเอิ้นเราเบิ่งบ่เชื่อ
เดี๋ยวจักหน่อยเลามา
พักก่อน
หมายความว่าแนวใดมันเป็นแนวใดนะ
มันคับตรงนี้
มันขับบ่
แขนมันเข่าโพด
เออจะมักใหญ่บ่
ก็ใหญ่อยู่ก็แต่ว่ามัน
มันฮัดโพดบ่
เบิ่งแหน่มันขึ้นโพดลงอีกลงอีก
เอออันนี้ขึ้นโพดเนาะเอาลงอีกจักหน่อยกระตูก็เอาออกอีกบ่
แม่ แต่ว่า เออออกอีกจักหน่อย
เออโอเค
แล้วก็แขนก็ให้มันออก
ให้มันยะย้ำออกอีกบ่
แม่นยังออกอีก
โอ้
ว่านี่มันเข่าโพดเห็นบ่
เออเออเออบ่ย่านว่าอยากโซโมงหรือว่าปลาแขน
บ่
เออโอเคแสดงว่าเกือบซ้ำเก่าบ่ได้แปลงลายของเจ้าเออ
<laughs> แม่น แต่ว่านี่มันเข่าโพด
อืมอ่าเอาแบบสีสิเอาออกอันนั้นแล้วเจ้าเจ้าภาพเอาขึ้นเอาเองเด้อพอสิเอาออกซ้ำเก่าแล้วอันบัดยามอันนั้นแล้วจะภาพขึ้นเอาก็ได้มันยังสบาย
ก็ดีคือกัน
โดย
เออ
แต่ว่าตัวนี้ก็เอาลงอีก
จ้าจ้า
บ่หัดบ่ซั่น
บ่อันเจ้าคนน้อยเจ้าบ่ใส่คันหัดหลายมันสิคือว่าโตสั่นเออคันใส่ใหญ่หลายหั้นนะมันสิคือว่าโตสั่น
โดย
เออ
มีแต่เอาลงอีกจักหน่อยเนาะ
เออเอาลงจักหน่อยกระโตพอดีบ่หรือเอาออกอีกกระโตมันในขานี่เออกระโตเออ
ขาดแล้ว
เอาออกอีกหน่อยหนึ่งบ่
เออเออโอเคได้ได้
ดีพี่น้องสั่นเงินอย่าใส่ฮัดโตตายมืองานเลย
อันนี้เจ้าก็ใส่เสื้ออยู่แต่ปกติบ่ได้ใส่เสื้อเด้อบ่ได้ใส่เสื้อทางใน
ฮอด แม่นแต่จะออกอีกจักหน่อยก็ได้
อืมอืมเดี๋ยวจะเอาออกให้
โอเคเดี๋ยวเพิ่นสิเอาออกออกให้พี่น้องแต่ว่าเบิ่งแหน่ครับแฮงอะไรแล้วก็เคินพร้อมอีกจากเสื้อที่ลองมื้อนั้นสีลำๆน่ะ
<laughs>
ดีแล้วที่มาลองเบิ่งแต่ว่าของเจ้าน่ะได้บ่
ได้
แต่ว่าของเจ้าสาวน่ะได้พี่น้อง
แม่
เพราะว่าฮอดมื้อแล้วนุ่งบ่ได้บ่จักตุ้ย
<laughs> อย่าได้ตุ้ยขึ้นมาเด้อ
แล้วเพิ่นสิแปลงให้อีกพี่น้องโอเคปะเดี๋ยวเราสิเข้าตลาดกันนี่พี่น้องบัตรเชิญ
นั่นน่ะ ห้วยคงบ่ได้สู่มาหากันเนาะ สอง
บัตรเชิญเท่าใดก็สองร้อยกว่า
เอาแต่บาทเดียวนะบ่
สองร้อยสิบสอง
สองร้อยสิบกว่าพี่น้องนี่
หือบ่พอก็ได้
และนี่คือทางฝ่ายเจ้าสาว คือแจกบัตรเชิญ แต่ว่าทางฝ่ายเจ้าบ่าวก็ มีแต่ลงไปเต้าโฮมกันอยู่พู้นแหละพี่น้อง
เป็นหยัง
อิหยังตัวนี้นะ
อันนี้คือบอลใส่เงิน
บ่ตัวเจ้าว่ารายชื่ออันนั้นนะ
นี
อันนี้เป็น
่
เจ้าโคตรฝ่ายชายเจ้าโคตรอ่าฝ่ายทางเจ้าสาวบ่
อืม
นั่งเบิ่ง เจ้าโคตรฝ่ายชายโอ้คือ
เจ้าภาพฝ่ายซ้าย
เอ้ยคืออันนี้ เจ้าภาพฝ่ายชาย เจ้าภาพฝ่ายหญิงพี่น้อง นี่ อยู่ในนี้รายชื่ออยู่ในนี้ไกลหันก็คือบัตรเชิญตัวนี้ก็แจก หมู่ ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ หมู่ของ พ่อหรือว่าญาติ พี่น้อง ปะเดี๋ยวเราไปเข้าตลาดกันพี่น้อง สิได้หยังมากินมื้อนี้ ใครอยู่ยังมาลองเบิ่งชุดก่อน สั่นมื้องานนึกสิแบบว่าฮัดแน่นอน ปะ แต่ร้านเอ่อลอดดี้ล่ะพี่น้อง ร้านที่เรามาเอาบัตรเชิญ กับชุดนั่นแหละ บัดนี้ก็มาเข้าเลาะตลาดต่อ แล้วสิซื้อ อาหารลงไป กินเที่ยงพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้หยัง สั่งกันไว้แล้วพี่น้อง ว่าอยากเอาหน่อไม้มาแกง ตลาดคนก็สิหลายแหน่พี่น้องเอ้ย มื้อวุ่นๆนี่เด้หน่อไม้ เอาแบบใหญ่เลยบ่ มันบ่มีน้อยบ่ น้อยตัวแก่แล้วบัดน้อยเดียวนึง ไปแกงเพิ่นหลายคน ขายน้อยเท่าใดนี่ โลละสี่สิบห้า
โอเคแล้วเลย
ตัวแก่แล้วเด้อซะ แก่แล้วน่ะจานสามพัน
เอาผักแยงตรงหนึ่งเอาแล้ว
มีหม้องเดียวนี่บ่วะ เลาะไปอีกเบิ่งดู เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวว่าเราสิได้หยังแหน่ จาน จานเท่าไหร่ก่อนนี่ จานสามพัน อ้าวตัวเป็นหน่อไปอันอันนั้นเองบ่ได้บ่
เอาแบบนี้
ฮะเอาแบบแก่บ่
ประมาณห้าสิบ
สามจานห้าสิบบ่ สามจานห้าสิบ
ไปแย่งตัวนี้ได้นะ
สามจานห้าสิบพันนะทุกคน คือบ่คือบ่แถมฮอดซี่โลด
ได้ยังไงเนาะ
เดี๋ยวคันยามบ่พอก็ซื้อตัวหน่อมันตื่มก็ได้ เอาเอาโลดเอาโลด เออหาผักกะแยงนำ
ด่าก็มีเด้อ
นี่แหละพี่น้องตลาดก็ เขาเจ้าก็สิขายเป็นพวก แนวกินบ้านๆ เฮาหลายแนวเลยพี่น้อง แต่ว่าภายทางนั้นก็สิเป็นพวกอาหารทะเลหรือว่าพวกผัก ก็สิอยู่ในลาวๆนี่แหละ น้ำยานาง นี่น้ำยานาง ซื้อน้ำยานางลงไปพร้อมพี่น้อง บ่เพิ่มอีกบ่ทำไมนะ
สิกินเบิด
ฮะ
สิกินเบิด
มันหลายคนไหนอยู่นาพู้น เอาเครื่องแกงมันนำบ่ เอาเครื่องแกงนำก็ได้ จานเท่าไหร่
อันนี้เด้ ราคาห้าพัน
เออเอาผักคานำก็ได้ เดี๋ยวเอาไปแกงร่วมกันพี่น้อง ใช้เบิ่งทำไมนะ
แกงหลายก็บ่แซ่บ
เบิ่ง เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน นี่ ก็หลายอยู่เด้
ก็หาใหม่
พอแล้ว เดี๋ยวเอาเพิ่มอีกจานหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเพื่อเมื่อมันหลายคนเด้สิออกแกงสู้กันกินอยู่หน้าพุ่นแหละ ซื้อเครื่องแกงพร้อม สามพันกีบก็สิตกอยู่จานละ สามสิบบาทพี่น้อง ป่ะได้ของแล้ว เดี๋ยวออกแล้วก็ลงเมื่อเลยพี่น้อง อะยังอีกเยอะ
ก็เสียง
บ่เบิดแล้ว ลงมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง นี่ ของโปรดสาวแสง น้องใหม่
สบายดี
มื้อนี้นะสิแบบว่า แล้วก็เอาผักขะแยงมาพร้อมได้อีก
ผักขาหอมเลย
นี่น้ำยานางพร้อมผักคาพร้อมแสง อันนี้ก็สิเป็นอันนั้นพี่น้อง เป็นซองบัตรเชิญอ๋อ
หวังว่าคงจะไม่มีของเราหรอกใช่ไหม
มันคือเป็นอลังการแท้คอยคอยสิเขียนเอาของเจ้า
<laughs>
คอยสิเขียนใส่เจียก็เจ้าสิ
อย่าเห็ดซองใสนะ
แบบแบบอยากฮู้เด้ว่าสาวแสงเราสิใช้เท่าใดพี่น้องเฮาสิเฮ็ดแบบว่า
อย่า <laughs> อย่าเห็ดซองใส
เอาซองอัน สาเหตุที่เฮ็ดซองนี่พี่น้องอยากฮู้ว่าเออเขาสิซอยเฮาเท่าใดเห็นบ่าเขาเว้าเลย
สิบบาท
แล้วแต่ผู้ใดสิซอย แล้วแต่ผู้ใดสิอันนั้นพี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดซองบัตรเชิญมากะแจกญาติพี่น้องทั้งฝ่ายเจ้าสาว แล้วก็หมู่คู่หลายๆคนนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าทางบ่แป๊บกะมีบ่าวเอื้ออำมาลาเจซีเจเจี๊ยบ แล้วก็หลายคนอยู่ก็สิเอาไปมอบเป็นอันนั้นพุ่นแหละก็สิประมาณวันที่สิบกว่าพุ่นแหละพี่น้องสิเริ่มแจกบัตรอะไรพี่น้องจ้าบัดนี้เฮาก็สิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเที่ยงแล้วพี่น้องสาววันแซ่บนำแล้วนางคลองกันอยากได้หน่อไม้มาฮอดนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสาวันนะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องจ๋าไปแล้วสบายด
สบายดี
ี รอชมคลิปต่อไปพี่น้อง